คอมช้า คอม hang คอมกาก อยากจัดสเปคลองของมาจัดกันได้เลยที่ notebookspec.com/pc/spec ระบบจัดสเปคของเรามีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น CPU Mainboard RAM การ์ดจอ vga Hard Disk SSD หรือแม้แต่ชุดน้ำ อย่าลืมมาจัดกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีชาว NotebookSPEC ทุกๆคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับผม adminTun อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมจะมา review การ์ดจออีกเช่นเคยนะฮะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับเจ้าการ์ดจอตัวนี้ที่อยู่ทางด้านขวามือของผมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ ASUS นี่เองนะฮะมาพร้อมกับซีรีส์ Strix นะครับ แต่วันนี้ฮะจะมาอยู่ในฝั่งค่ายแดงนะครับ ซึ่งอยู่ในรุ่น RX 460 Strix นะครับจาก ASUS ROG นี่เองนะครับ หน้าตาตัวการ์ดก็ราวๆนี้เลย แต่ก่อนหน้าตาตัวการ์ดตรงนี้พักไว้สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูbundle ภายในกล่องกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกที่แถมมาภายในกล่องนะครับก็จะเป็น DVD driver 1 แผ่นนะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นคู่มือที่ทาง Strix เขาแถมมาให้นะครับ เป็น ASUS Speed Setup นะฮะติดตั้งง่ายๆ driver การ Setup ต่างๆนะครับ ในเล่มนี้จะบอกไว้เลย สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะฮะ อย่างที่ 3 นะครับ ต้องดูกันใกล้ๆเลย เป็นโค้ดเกม bundle ที่แถมมาสำหรับเกม World of Warship นะครับ แถม ID Premium แล้วก็เรือ Premium สำหรับคนที่เล่นเกมนี้โดยเฉพาะนะ ใครซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับ ได้เรือแล้วก็ ID Premium ไปเติมเกมกันฟรีๆด้วยนะครับ ที่รัดสายไฟให้มา 2 เส้นเลยเดียว คอมใครสายไฟรกๆ ก็จะเป็นแถบหนามเตยนะฮะ สำหรับร้อยสายไฟนะครับ สามารถใช้งานรัดสายไฟได้ทุกประเภทเลย แล้วก็สติกเกอร์สำหรับตกแต่งตัวการ์ดนะครับ ดูกันใกล้ๆนะฮะสติกเกอร์ที่ตกแต่งตัวการ์ดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสามารถเอาไปติดตัวการ์ดได้นะครับ โดยจะติดกับตรงส่วนนี้นะฮะเอาสติกเกอร์ไปติดได้ที่อยากจะเพิ่มความสวยงามนอกจากไฟ RGB ที่มีมาให้อยู่แล้วนะครับ มาดูที่พระเอกของเรากันบ้างครับ กับหน้าตาตัวการ์ด ASUS ROG Strix RX 460 ตัวนี้นะครับ ก็จะมาในรูปลักษณ์ที่สวยงามโดดเด่นนะฮะ ด้วยชุดระบายความร้อน Direct CU2 นะครับ มาพร้อมกับ cover พลาสติกนะฮะ ด้านในมีพัดลม 90 มิลลิเมตร2ตัว สกรีนลาย ASUS แล้วก็โลโก้ ROG สวยงามมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับส่วนพัดลมนะครับ พัดลมเจ้าตัวนี้นะดูกันใกล้ๆนะครับ เป็นพัดลมแบบ Wing Blade 2 สามารถให้แรงลมที่เป่าอัดซิงค์ได้สูงสุดถึง 105% เลยทีเดียว มองเข้าไปด้านในมองเข้าไปลึกๆนะฮะจะเห็นซิงค์ระบายความร้อนตรงนี้นะครับด้านในนะครับเป็นซิงค์ระบายความร้อนแบบฟินอลูมิเนียมนะครับซึ่งเจ้าพัดลมตัวนี้จะเป่าอัดซิงค์ระบายความร้อนนะสามารถระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว และยิ่งกว่านั้นนะครับมีนี่ครับ heat pipe ขนาด 6 มิลลิเมตร2เส้น สัมผัสกับหน้า GPU โดยตรงเลยนะครับทำให้ระบายความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะสำหรับชุดระบายความร้อน Direct CU2 ของ ASUS ROG Strix นะครับด้านหน้าตัวการ์ดนะครับลองสังเกตกันให้ชัดๆ ให้ชัดเจนนะฮะจะเห็นเส้นสายลวดลายต่างๆ สวยงามนะฮะใส่ใจทุกรายละเอียดเลยจริงๆนะครับจับแล้วให้สัมผัสที่ หรูหรานะครับน่าใช้งานมากๆเลยนะใส่เคสไหนรับรองสวยแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีพิเศษนะฮะโลโก้ ROG ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ RGB สามารถปรับแต่งสีสันได้ตามต้องการนะครับจาก GPU Tweak 2นะฮะที่เป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์ปรับแต่งมาให้ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์นะ driver DVD driver ลงใช้งานปรับแต่งแสงไฟได้อย่างง่ายดายนะครับชุดระบายความร้อนนะครับจะมีความยาวกว่าตัวการ์ดประมาณ 1-2 เซนติเมตรประมาณนี้นะครับมาดูตรงนี้นะครับเป็นพอร์ตไฟเลี้ยง 6 pin PCIe นะครับสำหรับจ่ายไฟให้ตัวการ์ดนะครับเพียงแค่ 6 pin ก็เพียงพอแล้วสำหรับ RX 460 ตัวนี้นะฮะรองรับการปรับแต่งต่างๆนะครับเพิ่มไฟเพิ่มความเร็วได้อย่างง่ายๆเลยในเดียวด้วย 6 pin ตัวนี้ตัวเดียวนะจ่ายไฟให้ทั้งตัวการ์ดนะครับส่วนภาคจ่ายไฟนะครับก็จะมาพร้อมกับภาคจ่ายไฟแบบ 4+1 เฟสนะฮะที่ทาง ASUS เขาเรียกว่า Super Alloy 2 นั่นเองนะครับผมสามารถจ่ายไฟได้ดีกว่าระบบจ่ายไฟทั่วไปนะครับตรงนี้จะเห็นว่าจะเป็น 4 pin CPU fan นะครับหรือ 4 pin CPU fan นั่นเองนะฮะใครที่มีพัดลมต่อหน้าเคสหลังเคสหรือพัดลมต่างๆที่เป็นพอร์ต 4 pin สามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่งทาง ASUS เนี่ยเขาก็ติดตั้งมาให้ด้วยเป็นฟีเจอร์พิเศษเล็กๆน้อยๆที่แถมให้จาก ASUS นะครับผมก็จะมาพร้อมพอร์ตการเชื่อมต่อถึง 3 พอร์ตด้วยกัน DVI DL 1 พอร์ต Display Port 1 พอร์ต แล้วก็ HDMI อีก 1 พอร์ต เช่นกันนะครับสำหรับเจ้า RX 460 ตัวนี้นะฮะ มาพร้อมกับความเร็ว GPU ที่ Gaming Mode อยู่ที่ 1236 MHz และ OC Mode อยู่ที่ 1256 MHz นะครับ RAM GDDR5 4 GB ความเร็ว 7,000 MHz 128 บิตนะครับ ถือว่าให้มาอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะฮะ การ test benchmark ของ 3D Mark Fire Strike นะครับ โดยสามารถทำคะแนนรวมไปได้ที่ทั้งหมด 5,084 คะแนนนะครับ เป็นคะแนน Graphic Score 5,955 คะแนน Graphic Test 1 27.94 frame per sec Graphic Test 2 24.13 frame per sec นะครับ ส่วน Physics Score นะครับทำคะแนนไปได้ 6,561 คะแนน Physics Test 1 ทำคะแนนไปได้ 20.83 frame per sec และ Combine Score ทำคะแนนไปทั้งหมด 2,089 คะแนนกับ Combine Test 9.72 frame per sec นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่สูงมากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ ต่อกันที่การ test เกมแรกกับเกม Doom นะครับ กราฟิกที่เราใช้วันนี้ครับ เป็นความละเอียดอยู่ที่ Full HD 1080p นะครับ แล้วก็กราฟิกอยู่ที่ Medium และก็ช่วงในระดับ Medium ถึง High นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราปิด VSync ไปนะฮะเพื่อดู frame rate ที่แท้จริงว่าจะได้เท่าไหร่ โอเค เรามาเล่นเกมกันเลยนะครับ เกมดุเดือดเลือดพล่านแห่งปีที่เราได้ test กันให้ดูในหลายๆ กราฟิกหลายๆ รุ่นแล้วนะฮะซึ่งเป็นมาตรฐานของเราในตอนนี้นะครับ โอเค กับปืนลูกซองพร้อมลุย โอเคครับมาเจอเอเลี่ยนตัวช่วงนี้ frame rate อยู่ที่ราวๆ40นะครับ45 46 ราวๆนี้นะฮะช่วงการบู๊การอะไรก็ยังไม่มีตกต่ำกว่า40ให้เห็นนะครับถือว่าทำได้อย่างโอเคเลยนะฮะ โอเคอาจจะมีตกไปถึง39บ้างเล็กน้อยในฉากกว้างๆนะครับที่แบบ มีส่วนประกอบไปเยอะองค์ประกอบไปเยอะหรือโมเดลเอเลี่ยนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็อย่างสามารถเล่นได้อย่างลื่นๆนะถึงแม้ว่าการเคลื่อนไหวมุมมองอาจจะไม่ smooth มากนักใน frame rate สูงๆ60 up นะครับแต่เกิน30ขึ้นมาก็ถือว่าโอเคในสำหรับเกม Doom เกมนี้นะครับผมเล่นเกมได้อย่างลื่นๆเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูฉาก motion blur ตะกี้ครับลดไปอยู่35นะฮะประมาณนี้ไม่มีต่ำกว่า30นะครับโดยราวก็35ถึง40 53 54ที่เห็นสุดตะกี้ก็55นะประมาณ56ประมาณนี้นะฮะ โอเคกราฟิกแกว่งอยู่ราวๆ35ถึง56ราวๆนี้สำหรับเกม Doom นะครับถือว่าทำได้อย่างโอเคไม่มีกระตุกหรืออะไรให้เห็นเลยนะฮะสามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับแล้วยิงเอเลี่ยนก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคแม่นๆนะฮะกระสุนจะหมดแล้ว อยู่40โดยเฉลี่ยแล้ว frame rate อยู่ที่ราวๆ40ถึง45นะประมาณ45โดยประมาณนะครับเกม Overwatch นะครับเกมต่อไปที่เราจะ test กันในตอนนี้มาดูกราฟิกกันก่อนเลยนะฮะกราฟิกในตอนนี้ครับเราใช้อยู่ที่ Full HD 1080p นะครับแล้วก็อยู่ในระดับ Graphic Quality ระดับ High นะครับแล้วก็ปิด VSync ไปนะครับเพื่อดู frame rate ที่แท้จริงโอเคเดี๋ยวเราไปสอบกับเกมกันเลยว่าจะทำ frame rate หรือเล่นเกมได้ประมาณแค่ไหนกันนะฮะโอเคกับ Overwatch นะครับตอนนี้เราอยู่ในเดี๋ยวนะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันในกราฟิกระดับ High นะครับซึ่งรับกราฟิกระดับ High สามารถเล่นได้อย่างลื่นๆเลยทีเดียวสังเกตเห็นได้จาก kill cam นะฮะเพิ่งโดนเก็บไปตะกี้นี่เองแหมยังไม่ทันได้โชว์อะไรเลย โดยส่วนมากแล้ว frame rate จะอยู่ที่ราวๆ70 frame per sec โดยประมาณนี้นะครับผมอาจจะมีตกต่ำไปสัก40ให้เห็นบ้างตอนบู๊หนักๆนะฮะแต่ก็ถือว่าไม่หน่วงมากจนเกินไปเล่นได้อย่าง smooth smooth ลื่นๆเลยนะครับดูภาพจากจอแล้วเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ โอเคไลฮัทลอยฟ้าทำไมมันลอยฟ้าได้แช่แข็งแป๊บหนึ่ง โอเคไลฮะตอนนี้บู๊หนักๆนะ frame rate ไม่ตกต่ำไปกว่า60มากนะครับอาจจะมี อยู่59บ้างนะครับแต่รวมๆแล้วก็อยู่ประมาณสัก60 frame per sec โดยประมาณนี้นะฮะสามารถเล่นได้อย่างลื่นๆนะครับไม่มีกระตุกให้เสียอารมณ์เลย ซึ่งเกม Overwatch นี่ก็เป็นเกมที่ยอดนิยมนะครับเกม Overwatch ประมาณนี้นะครับ50ถึง60 70 frame per sec โดยประมาณนะฮะระเบิดนี่หว่า โอเคแล้วทำไมทีมเราไม่มายึดตรงนี้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะจังแรดจังแรด จังแรด เกือบไปแล้ว ฮันโซมายังไง โอเคนะครับ ถือว่าหอมปากหอมคอนะครับกับเกม Overwatch ก็เล่นได้อย่างลื่นๆเลยทีเดียว โดยสามารถทำกราฟิกได้อยู่ที่ราวๆ 59 ถึง 70 frame per sec โดยประมาณนี้นะฮะ เกม Tomb Raider นะครับผม ซึ่งตอนนี้กราฟิกเราอยู่ที่ราวๆ Full HD นะครับ ในระดับ Very High และระดับ High นะครับ อย่างที่ได้ทราบกันนะครับ เกม Tomb Raider เป็นเกมที่ support DirectX 12 นะฮะซึ่งเหมาะกับกราฟิกตระกูล RX เป็นอย่างมากเลยดูกันว่าจะสามารถทำ frame rate ได้สักเท่าไหร่กันมาชมกันครับ โอเค ตอนนี้กราฟิกอยู่ที่ราวๆ 35 นะฮะ โดยเฉลี่ยแล้วมองไปรอบๆสภาพอากาศต่างๆนะครับ กราฟิกจะอยู่ที่ 35 โดยประมาณนะ มองขึ้นฟ้าจะอยู่ที่ 47 48 ถึง 50 โดยประมาณนี้ แต่มองบนพื้นจะอยู่ที่ราว 35 นะครับแต่ดูช่วง action หนักๆ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ตอนนี้เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 35 นะ ประมาณนี้ action หนักๆครับ ไม่มีตกไปกว่า 30 เลยนะครับ สามารถทำ frame rate ได้อย่างดีเยี่ยม โอเค ลุยกันต่อ ฟึบวิ่งกันต่อ เราต้องรีบกระโดดตรงนี้ ฟึบ มี action มากแค่ไหนก็ไม่หวั่นครับ 30 ต้นๆ โดยประมาณนี้นะฮะ เลือดสาดเต็มตัวไปทำอะไรมาเนี่ย โอเค ตกไปต่ำกว่า 27 มากเจอกราฟเอฟเฟกต์น้ำนะฮะ น้ำนี่ก็กินกราฟิกไปพอสมควรเลยทีเดียว อยู่ที่ 30 ถึง 27 26 เป็นประมาณเป็นช่วงๆนะฮะ โอเคพ้นน้ำไปตอนนี้กราฟิกอยู่ที่ 30 ต้นๆนะครับ ก็ฮึบ โอเคครับ ซึ่งกราฟิกจะอยู่ที่ราวๆ 30 นะฮะ 30 ต้นๆเลยโดยเฉลี่ยแล้ว 32 ถึง 35 ประมาณนี้นะครับ ต่ำสุดที่เห็นตะกี้อยู่ที่ราวๆ 28 และสูงสุดอยู่ที่ราวๆ 40 ต้นๆนะฮะ บนฟ้าเราไม่นับนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นเราไม่ได้มองฟ้านะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ 48 โอเค ไปไหนต่อเอ่ย โอเคสำหรับ Tomb Raider ก็แค่นี้พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับการ action ต่างๆ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวการ์ดที่มีประสิทธิภาพราคา แล้วก็ความคุ้มค่านี่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เมื่อแลกมากับทั้งราคาและก็ประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานสำหรับ ASUS ROG Strix RX 460 ตัวนี้นะฮะ และวันนี้ผม adminTun ก็ขอลาไปก่อน และก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel NotebookSPEC ด้วยนะครับ สวัสดีครับ